ครับสวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisornfamily นะครับ ก็ใน เช้าวันพุธที่ 30 มีนาคมนะครับ 2565 นะครับก็ วันนี้เรามาส่งกำลังใจให้คุณลุงพลนะครับและก็ครอบครัวนะครับมา คดีไม้ไหลลอยนะครับ ก็วันนี้มาฟังคำพิพากษานะครับตอนนี้เราอยู่กันกับนะครับพี่อนุวัฒน์นะแล้วก็คุณยายจำลองนะฮะเดี๋ยวเราจะมาถามคุณยายกันนะฮะเกี่ยวกับความรู้สึกในวันนี้นะฮะ ตอนนี้ก็รอคุณยายขึ้นไลน์สักครู่หนึ่งนะ
อืม โอเค
ครับผมนะพี่อนุวัฒน์คำถามแรกครับ
ครับ สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้มาคดีอะไรลองเล่าให้ FC ฟังนิดนึง
โอ้คดีบ่
ครับ
อ่ะคดีนี่คือยายบ่ฮู้ว่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มาค่ะฟังคำพิพากษาเนาะ
ครับผม
มาฟังคำพิพากษาครับ
วันนี้น่ะเรื่องไม้ว่ะ
เรื่องไม้ครับ
ไม้แม่โสระพี
เรื่องไม้ยายรู้แค่นี้
ครับ
ครับ
อ๋อ
ยายรู้สึกยังไงบ้างกับคดีวันนี้
อ๋อคดีวันนี้ป่ะ
ครับ
มัน พูดถึงว่าจะรู้สึกก็รู้สึกอยู่เนาะ รู้สึกว่าโอ้คือนานจบแท้
อืม
มันไม่จบไม่สิ้นมันเหนื่อยคนที่มาเนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะยายนี่แก่แล้วยายไม่อยากจะมาได้
อืม
เออ
อืม
แต่มันก็ต้องจำเป็นต้องมา
ครับ
เพื่อเพื่อนเพื่อน
ครับ
ร่วมโลก
ครับ
ครับมาให้กำลังใจ
ทุกคนมาให้กำลังใจ
ครับ
อันที่จริงก็ไม่อยากจะให้มีเรื่องอะไรหรอกเนาะ
ครับ
ในชีวิตของเราก็อยากอยู่เป็นคนเมาะเมาะแม่แม่ แต่มันเกิดเรื่องแบบนี้ก็เราก็อย่าไปคิดอะไรมากมาย คิดซะว่าเรามีเวรมีกรรมเราต้องทำกรรมให้มันจบ
อืม อืม ผมอาจจะถามลึกนิดนึง คุณยายคิดว่าคดีนี้ลุงพลน่าจะมีความผิดไหม
อ๋อ คดีนี่บ่เรื่องไม้นี่บ่
ครับ
ก็ถ้าพูดไปแล้วลุงเขาไม่ได้อันนี้นี่มันขึ้นมาเฉยๆมันน้ำพัดมาค่ะเอาหมายความว่าเหมือนคนนี่เนาะเหมือนคนลอยน้ำมานี่เนาะ
ใช่ ครับ
มันไม่มีที่ไปแล้วเขาก็เอาขึ้นมาหายใจสักหน่อย
<chuckles>
เออ เอา
ครับ
คนตกน้ำต้องเอาขึ้นมาหายใจได้
ก็ ก็ในใจก็ไม่คิดว่าน่าจะมีความผิดอะไรเนาะ
แต่เรื่องไม้นี่ก็เราก็ ย่านมันไปที่อื่น
อืม
ขึ้นมาพักไว้ใครจะเอาไปทำอะไรก็ไปไม่ไปทำก็ปะไว้หันมันก็ไม่มีเรื่อง
ครับ
แต่ละลุงพลไปจับเนี่ยมีเรื่องทุกที
อืม
แต่คนอื่นไปจับสงสัยไม่มีบ่ะ
ไม่เออสงสัยจะไม่มี
ยังยายจำลองนี่ก็ไม่มี
ไม่มี
ยายเรื่องอะไรยายจะไปจับ
<chuckles>
ไม่ไปจับ
ยายอยากให้กำลังใจลุงพลแบบไหนบ้างไหม
อ๋อให้ทุก
วันนี้
เรื่องค่ะ
อา
ให้ทุกเรื่องให้สู้
สู้
ให้สู้ถ้าเราไม่ผิดเราก็ต้องสู้ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราผิดเราก็ยอม
ครับ
ยอมถอย
ครับ
มันก็มีสองอย่างค่ะ เราผิดเราก็ต้องยอมรับ แต่เราไม่ผิดเราก็ต้องสู้อยู่แล้ว
หลายๆคดีที่ลุงพลโดนกล่าวหาเนี่ยยายมั่นใจไหมว่าลุงพลไม่ได้เป็นผู้กระทำ
อ๋อที่หลายๆที่ว่า กล่าวหาเนี่ยบอก
ครับ
อืม
ก็มั่นใจตัวเองเหรอใช่ไหม
ครับ
ก็มองดูก็ มันไม่ค่อยมีอ่ะ
ว่ายายอยู่กับลุง ไม่น่าจะมีความผิด
ไม่น่าจะมีความผิดนะ แต่ เราก็ยึดมั่นอยู่ในความถูกต้องแค่นั้นอ่ะ
ครับครับ
ครับ
ถึงจะผิดหรือไม่ผิดก็
รอดูที่ศาล
อืม
ก็รอดูที่ศาลขึ้นตัดสิน
ครับ
แต่เราก็คิดว่า ไม่มีข้อมูลอ่ะ
อ๋อครับ
ไม่มีข้อมูล
ไม่มีข้อมูลว่าลุงกระทำผิดใช่ไหม
ไม่มี
อืม
เอางี้สรุปตอนท้ายนี้ให้ยายให้กำลังใจลุงพล
อืม
ให้กำลังใจลุงพลก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
กล่าวให้ พูดให้กำลังใจลุงพลหน่อย
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เริ่มต้นมาตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันนี้ ปีกว่าแล้วเนาะหรือ 2 ปีแล้ว
ครับ
ใกล้จะ 2ปีแล้วใกล้จะ
เกือบจะเข้าสอง
เข้าปีที่ 2แล้วครับ
2 ปีแล้ว
ก็จะเข้า 2 ปีแล้วถ้า FC ดูในตอนนั้นยายขึ้นเขา
อีกเดือนกว่าๆจะ 2ปีแล้ว
ถึงเขาน้องไอซ์เขาเพื่อนอีกคนหนึ่งยายก็สู้มาตลอดและทุกสิ่งทุกอย่างยายก็ให้กำลังใจลุงพลทุกเรื่อง
ครับ
ครับ
ไม่ต้องท้อถอยเราก็ต้องอดทนสู้เราสู้มาตั้ง เกือบจะ ปีกว่าแล้วเราสู้ต่อไป
เกือบจะ2ปีแล้ว
เราสู้ต่อไปก็ไม่เห็นเป็นไรค่ะ
ครับ
เรื่องก็มีแค่นี้ยายก็ ให้กำลังใจลุงทุกครั้ง
ครับ
ถึงว่ายายไม่ได้ไปกับลุง ยายอยู่ที่บ้านทำคลิปอยู่ที่บ้านไปทำคลิปเหมาะเหมาะแม่แม่ของยายยายก็ไม่ได้เคยลืมลุง
ครับแต่ใจก็อยู่กับลุงเสมอ
สงสารและเห็น สงสารนะถ้ามีความเมตตา
ถ้าลุงออกมานี่จะเข้าไปกอดไหมวันนี้
อ๋อ ก็ มันขึ้นอยู่สถานการณ์ไหม
อยู่สถานการณ์เพราะนึกถึงภาพวันนั้นที่ลุงออกมา
ครับผม
ยายเข้าไปกอดไปหอมแก้มนี่น้ำตาผมจะไหล <laughs> ในภาพวันนั้นนึกถึงยังนึก
แต่เมื่อเช้าผมก็เห็น มาดามก็มากับรถตู้ลุงเนาะใช่ไหมผมเห็นอยู่
มา
อืม
อ่า
ต้องมาเป็นกำลังใจให้ลุงช่วงนี้ลุงก็คนก็ไม่ค่อยจะอยู่กับลุงเท่าไหร่
ครับ
อืม
คนที่บอกว่ารักลุงรักลุงอะนะ
อืม
ก็ไม่ค่อยเห็นมา
ไม่รู้รักจริงหรือเปล่า
แต่ยายนี่ยายเป็นคนไม่รักจริงนะ ยายเป็นคน ปากไม่ค่อยหวานอ่ะ
ครับ
พูดง่ายๆน่ะ
ครับครับครับพูดหวานไม่ค่อยเป็น
พูดหวานไม่ค่อยเป็นแต่ใจนี่ก็
แต่ใจรักจริง
ใจน่ารักเต็มร้อย
เออเออ
ให้ไปล้านหนึ่งไป
ให้ดูที่การกระทำเนาะยาย
ให้ 1,000,000% เลยเหรอ
ล้านเลย
โอ้โห
เพราะเราไม่เคยคิดแบ่งพายแยกแยะไม่แบ่ง ถึงคนอื่นเขาจะแบ่งว่าพายนู่นพายนี่ก็ช่างเขา
ครับ
เราอยู่ตรงนี้เราไม่แบ่ง
อืม
ใครมาก็รับใครไม่รู้จักเราก็ช่างเขา
อืม
ขอแต่ให้คนชาวโลกรู้จักเราพอ
อืม
คนอื่นที่เขาคิดไม่ตรงกับเราก็เรื่องของเขาเองนั่นแหละ
ครับครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็น มุมมองคนละมองคนละมุมเนาะ
มันคนละคนกัน
คนละคนแต่สำหรับยายนี่จะอยู่ตรงนี้ใครจะว่ายายเลียหรืออะไรก็ช่าง
อืม อืม
เพราะยายไม่ได้เอาไปลิ้นเลียนี่
อยู่ข้างลุงพลนี่ต้องเลียด้วยเหรอครับ
คนนั่นนะสิ ค่อยไม่เคยเลียใครแม้แต่ผัวค่อยยังไม่เคยเลียเลย
<laughs> เออ โอ้โฮ
อ๋
จ
<laughs>
อ
ริง
เออ
เรื่องจริง
ครับ
เนาะ
ลุงนี่เราก็มา ที่อยู่กับลุงมาตลอดนี่ก็ยายก็ไม่ได้ว่า อยู่ข้างลุงข้างใครลุง
ก็ธรรมดา
ก็อยู่เป็นธรรมดา
ครับ
เราคิดว่าอยู่กับข้างฝ่ายถูกต้อง
เราก็อยู่แบบธรรมดารักกันแบบพี่น้อง
อืม
บ้านกกอกนี่ทุกคนถ้าเขารักยายเขามีความสามารถหรือเรามีความสามารถเปิดใจเดินเข้าคุยกันสักครั้งหนึ่งมะ
อืม
แต่นี่เขาไม่เคยเปิดทางให้เราเลยแล้วจะมาหาว่าเรานี่อยู่เคียงอันเปลี่ยนข้างไม่ได้
อืม โอ้โฮ
อืม
สาบานเลย
ยายพูดได้ใจมากเลยวันนี้
อา
สักทำไมไม่มีสักวันหนึ่ง
เออ
หมู่บ้านนี้นั่งคุยกันสักทีเนาะ
ไม่มีเลยค่อยอันที่จริงนะค่อยนะคุยได้ทุกคน
อืม
อืม
ในบ้านกกอกในที่เขาเคยเกลียดเคยว่ายายยายก็ไม่คิด
อืม
เพราะเขาเป็นบ้านของเขาอยู่บ้านเรา
ครับ
อืม
เขาไม่ใช่คนอื่นนะพูดถึงนะ บ้านของเราคิดใจครอบครัวของเรายังด่ากันก็ยังรักกันอยู่เหมือนเดิม ไม่
อืม
ยายคือคำเมื่อกี้เนี่ย
เคย
ถ้าทุกเรื่องอะมีโอกาสได้คุยกันเนี่ย
ทุกเรื่องถ้ามีโอกาสเขาเปิดใจ
มันจะดีขึ้นเนาะ
ทุกเรื่องเขาเปิดโอ้ยเดี๋ยวไปคุยกับยายจำลองกันนะมื้อนี้
อืม
ค่อยกับยินดียอมรับนะ
ครับ
เออ
น้อมรับฟังนะ
ครับครับ FC ครับ
อืม
นี่แหละ ทุกคนถ้าคิดแบบนี้หมดนี่นะ สถานการณ์มันจะเปลี่ยนไปเลยนะหมู่บ้านอะ
ใช่แต่ว่ายายทุกวันนี้เขาก็ว่ายายอยู่อย่างงู้นอย่างนี้ก็ช่างเขายายมีความสุข
อืม ครับ
อยู่ไม่กี่ปีแล้วเดี๋ยวก็ต่อเต่าชลอายอยักษ์แล้ว
อืมผมมีคำถามหนึ่งคำถามครับยายทำไมยายถึงรักลุงพลครับ
ครับ
อ๋อมัน ทำไมยายถึงรักลุงพลใช่ไหม
เพิ่น อืมเพิ่นมาเป็นเขยกกอกนานหรือยังครับ
ก็ถ้าพูดถึงแล้วก็มันหัวอกเดียวกันเนาะยายก็เคยมาเป็นไพ่เขาเนาะ
อืม ครับ
แล้วลุงพลก็มาเป็นเขยเขา ยายก็มันลำบากใจเรามาเป็นไพ่เขาอะมัน
อืม
ทำตัวไม่ถูกอะ
อืม
มันก็เลยหัวอกเดียวกันก็เลย ให้ความผูกพันไปตั้งแต่นั้นจนป่านนี้นะมะ
อ๋
ครับ
ยายก็ไม่เข้าใจอ่ะ
ออา
<chuckles>
เหมือนหัวอกเดียวกันที่แบบว่าคนต่างถิ่นมาเป็น
ไม่เข้าใจตัวเองใช่
เขยที่นี่
ไม่เข้าใจตัวเองพอมาเข้าใจแล้วก็ ที่ความรักนะไม่เท่าไหร่นะ
ครับ
กับลุงไม่เท่าไหร่บอกตรงๆ
อืม
แต่ความสงสารนี่มากกว่า
อืม
อ๋อ
ความรัก
มันยิ่งกว่าความรักอีกนะความสงสารเนี่ย
ความสงสาร
ถูก
เออ
ยิ่งกว่าความรัก
อา
ความรักนี่เขาก็มีให้อยู่แล้ว
ครับ
อืม
ลูกเมียครอบครัวเขารักอยู่แล้ว
อันนั้นมันเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว
ของเขาแต่เรานี่ มันมากกว่าความรัก เอาอะไรมาพูดก็ไม่ถูกอ่ะ
อืม
ดูแลกันเนาะ
มันสงสาร
สงสาร
ความรักนี่กับความสงสาร ความสงสารมากกว่าความรักนะ
ครับ
นึกเห็นตอนที่ไปนู่นไปนี่ ยายยังนึกถึงสภาพลุงตอนที่ลุงไม่มีอะไรเลย
ครับ
ใส่กางเกงวอร์มแถบสีอะไรนะ สีขาว กางเกงสีขาว ดากก็ขาด
<laughs>
ตูดขาด
โอ้โฮ
แกก็เย็บเย็บอยู่นั่นน่ะ
พูดเสียเห็นภาพเลย
<laughs> เห็นภาพเลยครับ
ใส่เสื้อแบบอันเขาขายปุ๋ย
เออเสื้อปุ๋ย
อืม
เสื้อแขนยาวขายปุ๋ย
อา
อืม
ลุง
อา
เขาก็จะเอาอันนี้ใส่หัวก็ไปกรีดยางนะนึกถึงตอนนั้น
ครับ
ตอนนั้นยายก็ไปซื้อไก่ซื้ออะไรเที่ยวไปหาลุงบ่อยอยู่นะ
อืม
อืม
ไปเที่ยวไปเล่นเมาะเมาะแม่แม่
ครับ
ก็รู้จักไม่ใช่รู้จักวันสองวันนะรู้ตั้งแต่เขาน้องน้ำมนต์เขาน้อยๆ
อืม
แบเบาะนะ
อืม
ไม่ใช่เพิ่งรู้นะรู้ตั้งนาน
อืมนะครับนี่